One, two, three, four.
เหลืองอร่ามเลยครับ เหลืองเต็มต้นเลยพี่น้องดอก กฐินณรงค์นะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่ต้นเดียวนะครับ ดอกออกเต็มต้นเลยครับอยู่ริมน้ำครับ เลยเก็บภาพนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเดี๋ยวให้เบิ่ง นะนี่คือ บรรยากาศครับยามเช้าๆครับ แสงแดด กำลังสาดส่องนะครับ อยู่ที่เกาะกลางครับ ดงเป็ดน้ำ ไพรบึงนะครับ อยู่บริเวณเกาะกลาง จะเป็น หนึ่งเหลี่ยม2 3 4 5 6นะครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เป็นหกเหลี่ยมครับมา สัมผัสแดดยามเช้า ตอนนี้มีโซลาร์เซลล์ รอบ เกาะแล้วก็ รอบบริเวณ สระใหญ่เฮ้านะครับ แดดแห้งพี่น้องเห็นเงาชัดเจนนะครับ ทักทายพี่น้องสุขุสุขคนครับ มากับบรรยากาศยามเช้า8 โมงแล้วพี่น้อง ฟังตรงข้ามมื้อนี้นะครับมีงาน วันนี้วันที่10 ธันวาคมนะครับ มีงานมีกิจกรรมใหญ่นะครับทางด้านของ บ้านหลังใหญ่หลังพุ่นละครับ รถหลายครับก็เลยมา ย่างอยู่กลางเกาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลัดไป เอาแว่นตาก่อน กลับ ไปเบิ่งบรรยากาศนก พิราบ ตรงกลางก็ยังเป็นบรรยากาศของ ปล่อยให้ มีหญ้ามีต้นไม้ เป็นอยู่นะครับ เป็นจะได้แน่นอนนะครับหลายพื้นที่อาจจะเริ่มอากาศเย็นแล้ว เริ่มอากาศเย็นเริ่มที่จะ มีหมอกยามเช้า แต่ว่าทางนี้รู้สึกว่าแดดจ้าแต่เช้าเลยครับ มารับแสงแดดรับวิตามินดี รู้สึกว่ายังขาดอยู่ครับก็ต้องเติมครับ ต้องเติมนอกจากอาหารการกินแล้ว รับแสงแดดแน่ก็ดีครับ ก็เลยเข้าใจแหละว่าเป็นหยังต้องยืนเคารพธงชาติตอนเช้าครับตอนเรียน ประถมมัธยมนะครับ เพื่อให้ เด็กๆน้องๆเยาวชนนี่ได้รับ วิตามินดีครับ จอดรถอยู่เกาะกลางครับ ใต้ร่มไม้ นี่ฮะนกหลายครับ เป็นร้อยก็ตัวพุ่นละอยู่ ด้านนี้นะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง ขออนุญาตเข้าห่มก่อน ซูมให้เบิ่งก่อนครับ นอกจากนกเป็นร้อยแล้วก็รถเป็นร้อยครับมื้อนี้ มีกิจกรรมงาน บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากๆพี่น้อง โดยเฉพาะแสงนี่ แสงที่ลอดผ่านต้นไม้นี่มันเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ นี่ครับมันจะเป็น เม็ดเม็ดเป็นเกล็ดๆนี่นะ โดยธรรมชาตินะครับเป็นเอฟเฟกต์ธรรมชาตินะครับนี่ อ้าวกามา เก็บภาพให้ได้เบิ่งกันบรรยากาศเช้าๆครับคลิปต่อไป ที่จะลงนะครับวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นคลิปการเตรียมการแสดง หมอลำครับเบื้องหลังนะครับเป็นเบื้องหลังการแสดงหมอลำ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะ ใส่เสียงแล้วก็สิ ลงให้เบิ่งนะครับ แล้วก็วันที่22ครับ22นะพี่น้อง22ธันวาคมนี้ครับเพลงใหม่ครับ นางฟ้า มหาเสน่ห์ติดตามกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะลงไตเติ้ล ให้ชมกันก่อนที่จะลงคลิปนี้นะครับ22 ธันวาคมครับ นะลงให้ได้เบิ่งกัน ก่อนปีใหม่ นะครับพี่น้องสิได้มีหยังฟังแน่นะครับ ก็เข้าไปติดตามรับชมนะขอบคุณคนที่ กดติดตามเพิ่มเติมนะครับโอ้มีชิงช้าหน่อยพอมา กดติดตามเพิ่มเติมนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ส่วนคลิป งาน ปลงผมนาคครับ นาคบุญมานะครับ อันนี้บ่ดีนะพี่น้องอันนี้ดีอยู่ครับมีชิงช้าหน่อยนี่ดีอยู่แต่ว่า ขยะเด้อ ขยะขยะ นะครับ มากินแล้ว กินได้ก็ต้องเก็บได้นะครับ อย่าทำลายธรรมชาติสวนสาธารณะเพิ่นสร้างไว้ให้ ทุกคนมาพักผ่อน นะครับก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบนะครับ สำหรับผู้ที่นำ ขนมนำหยังมากินก็เก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับ เพื่อความสวยงามของสถานที่ เอาล่ะไปสักก่อนครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ขอจัก3ไลค์เนาะ3ไลค์3ไลค์ก็พอ บ่ต้องหลายกว่านั้นขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ